วิธีทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์สูตรใหม่ให้กรอบเร็วกรอบนานกรอบอร่อย ตามไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับลงไปต้มเลยนะครับ โดยที่เราจะใช้เวลาต้มเม็ดมะม่วงหิมพานต์ห้านาทีนะครับผม ในการที่เรานำเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาต้มนี้นะครับนอกจากจะช่วยทำความสะอาดแล้วก็ยังมีส่วนช่วยทำให้เวลาเราทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ออกมาแล้วกรอบดีมากขึ้นด้วยนะครับ โดยวิธีเดิมที่เราเคยทำกันนะครับเราก็จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปล้างน้ำ เปล่าใช่ไหมครับแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปทอดใช่ไหมครับ แต่วิธีนี้เราต้องนำมาต้มก่อนนะครับ เมื่อต้มครบห้านาทีแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลยนะครับ ตักขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ เราถึงทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็เตรียมทอดกันเลยครับ โดยเราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนปานกลางนะครับแล้วก็นำเม็ดมะม่วงที่เราพักไว้นะครับเอาลงไปทอดเลยครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนในการทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ขณะที่ทอดนะครับเราต้องคอยคนตลอดนะครับเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆคนไปตลอดแบบนี้เลยนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อยู่ด้านล่างอาจจะไหม้ได้นะครับ เราต้องคอยคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆคนไปแบบนี้นะครับ โดยวิธีทอดเม็ดมะม่วงสูตรใหม่นี้นะครับจะทำให้เม็ดมะม่วงของเราเมื่อทอดออกมาแล้วจะกรอบเร็วกรอบนาน ถ้าเพื่อนๆลองทำดูแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปต้มก่อนนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูเบื้องต้นนะครับผม ก่อนที่จะนำมาทอดนะครับ และวิธีดูนะครับว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราใกล้จะได้อย่างก็คือ เราก็จะมองดูนะครับว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เริ่มจะลอยนะครับผม ลักษณะนี้นะครับเริ่มจะลอยนะครับก็แสดงว่าใกล้จะกรอบนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะครับเราต้องคนไปอีกสักพักนะครับ เริ่มลอยแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่สีก็เริ่มเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทอดไปอีกสักแป๊บนึงก็น่าจะได้แล้วนะครับผม นี่ก็จะได้นะครับเพื่อนๆเราก็เมื่อใกล้จะได้แบบนี้เราก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับเร่งไฟให้แรงๆนิดนึงเพื่อจะได้ไล่น้ำมันนะครับแล้วก็ช่วยให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรากรอบขึ้นด้วยนะครับผม นี่ก็ได้นะครับตักขึ้นเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ในการทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้นะครับ ระหว่างที่เราทอดนะครับ เมื่อใกล้จะได้ที่แบบนี้นะครับ เราก็อย่าปล่อยให้สีเข้มไปกว่านี้นะครับ ตอนที่เราจะตักขึ้นนะครับ เราให้สีประมาณนี้เราตักขึ้นเลยนะครับ อย่าให้สีเข้มไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าสีเข้มไปกว่านี้นะครับ เราตักขึ้นมาพักไว้ใช่ไหมครับ กว่าจะหายเย็นความร้อนอยู่นานนะครับ กว่าจะหายเย็นนะครับ ก็จะทำให้สีเข้มเกินไปนะครับ ได้นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด ทอดด้วยวิธีใหม่ กรอบเร็วกรอบนานกรอบอร่อย รับรองไม่ผิดหวัง เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ